เดือนแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Star Town ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
แล้วไหนเป็นของกูบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย ใช่นี้ป่าวะของกูเนี่ย อันนี้น่าใช่นะบวกสาม เกาะนี้ไม่ใช่ของกูปะ เอ้าเกาะของกู อันนี้ของกูหมดเลยปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่คนในแก๊ง ไม่มีรถ ยืมรถสักคันได้ไหมครับสลอ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อกูมาประชุมนี่หว่า
หมายถึงว่ารถไปพาวเหรอฮะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปส่งก็ได้ฮะ
เอาผมไม่มีรถครับ ขอยืมสักคัน
อ้าว น้องไม่มีรถเร็ว
คันนี้ไง
ครับ
คันเนี้ยคันเนี้ย
เดี๋ยวจะไปทำงานครับ
งั้นไปเอาไปส่งกระดาษก็ได้ครับเดี๋ยวไปหายืมรถคนในกระดาษ
คันนี้
ไอ้ตอดไอ้ตอดเบอร์อะไรรู้ไหมครับ
เบอร์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับ
แป๊บนึงนะโทรหามาก่อน
รีเบิร์ทีวีทาแดงรีเบิร์ทีวีทาแดง
โหล
ไอ้กูบอกครับ
ขอโทษครับ
ฮัลโหลสวัสดี
ครับ
พี่
ครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
สวัสดีครับ
เออผมมาขายรถครับ
ลุงผมจำเสียงลุงได้สวัสดีครับลุง
<laughs> อยู่ไหนตอด
อ่าอยู่อยู่น้ำตกครับลุงลุงอยู่ไหนครับ
อยู่กระดาษกลาง
เก้าแปดครับ
เดี๋ยวไปหาครับลุงเอาไปตอนนี้เลย
มึงส่ง มึงส่งจีมาดิมึงส่งจีมาดิเดี๋ยวกูไปหาก็ได้กูมีรถ
โอ้เดี๋ยวผมไปหาลุงดีกว่าง่ายสุดเลย
โอเคโอเคโอเค
นะครับ
งับ ไปป้าไปส่ง
อันนี้รถใครอ่ะ ไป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 แล้ว
ไปไปส่งไหนครับ
ไม่รู้จะไปไหนผมจะยืมมอเตอร์ไซค์เขาของตำรวจอ่ะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ของตำรวจ
ไม่ใช่นี่มอไซค์ผม
เออไม่ใช่
ป่าไปไปหามาเลยถ้าถ้า
เฮ้ย
โทษโทษโทษครับโทษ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 
ตำรวจคนนั้นอ่ะผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อะไร
มอเตอร์ไซค์เขา
เอาเหรอโอเค
พี่จะไปไหน
มีเงินอยู่นี่หว่าไอ้สัตว์ เฮ้ยไปส่งพาวหน่อยดิ
ได้ครับพี่ได้
ไปดับเบิลเฮด
อันนี้ลุงเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยมาหาใครเนี่ยมาหาพี่ต๊อดเหรอ
ใช่แล้ว ได้ข่าวว่าไอ้ตอนมาอยู่แก๊งนี้แล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้วเสียไม่ได้อ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยว ให้พี่ต๊อดมาพักผ่อนที่นี่ก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
เปลี่ยนไม่ได้ให้เขารันก่อนนะครับพี่
เขารันเองเลยเหรอ
ให้ ให้พวกหัวหัวก็มีอยู่ครับมันมีหัวหัวหลายคน เดี๋ยวเริ่มดีอ่ะ พี่ต๊อดออกมาพักก่อน
เฮ้ยลงไม่ได้อ่ะ
เอฟค้างก็ได้พี่
อ๋อโอเค
เจอกันครับลุง
เจอกัน
โอ้
ไม่ไม่ผิดคัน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 
ตัวร้ายเลย <laughs>
เชี่ยเบรกบูทไม่มันเลยอ่ะ ไม่มียาเดย ไม่ยา เฮ้ยว่าไซ ว่าไงตอด
ที่ไหนนะ
กระดาษกลางนี่ไง
เอาเหรอโอเคครับ
ใช่ใช่เฮ้ยสนใจเล่นทายหมวกไหมครับ แทงแทงได้ห้าเท่าครับสนใจไหมทายหมวก ฮัลโหล สนใจเล่นทายหมวกไหมครับ คุยอยู่ใครวะเนี่ย
ลุงสวัสดีครับ
ว่าไงตอดตอดสนใจเล่นทายหมวกกับกูป่ะ
ท้ายหมวกเหรอได้ครับ
แทงได้ห้าเท่า
ไม่ใช่
แทงได้กี่เท่านะครับ
ห้าเท่า
หกได้ไหมลุง
อ่ะได้หกเท่าหกเท่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คะพาไปจอแคป
ได้
น้องรถพี่ไปเลยก็ได้น้อง พี่ตอนครับซ่อมรถเราเอง
แทงได้หกเท่ามีสีดำมีสีฟ้ามีสีเขียวมีสีเหลือง
เอาสีฟ้า สองหมื่น
โอเค สีฟ้าสองหมื่นนะ โอเค สีดำ
เอาห้ารอบอะลุง
ห้ารอบพี่อะไรรอบเดียวเขาเล่นรอบเดียวหนึ่งศูนย์สามเก้าเอาไปเลย
สีฟ้า อ่ะ
จัดมาก่อนถึงจะแทงได้ โอเค
เอาสองสีได้ไหมลุง
ได้สีเดียวดิ ห้าหกเช่านะ ถ้ามึงแทงหนึ่งในหกมึงก็ได้เงินดิ
เจ๊ทำอะไรเพื่อน
เอาสี
มาใครเนี่ยเพื่อน
สีสีฟ้าอีกรอบ
อ่าติดไปอีกรอบ
สองหมื่น
สีเหลืองครับ
โดนอีกแล้วเฮีย
เนี่ยวิธีหาเงินกู
อะไรนะครับลุง
หนึ่งศูนย์สามเก้า
ลุงมาคนเดียวเหรอเพื่อพี่ตีอะ
เซิร์ฟมันแตกอะเดมี story อยู่มีใครสนใจแทงหมวกไหมครับแทงแทงหนึ่งได้ห้าเท่า
น้องแทงหมวกไหม งั้นเอาแดง สามหมื่น
อ่าได้สามหมื่น
สามห้าสิบห้า หูเหลืองอีกแล้ว
เหลือง <laughs> หนึ่งศูนย์สามเก้า
งั้นเอา แดงอีก สี่หมื่น
อ่าแดงสี่หมื่นนะ
แดงดิ ฮะ
เหลือง
เอาดำ ห้าหมื่น
ดำห้าหมื่นนะ
ห้า หกห้าสามสิบสามหมื่นสามแสน โอ้อันนี้อะไรเนี่ยครับ
ชมพู
ดำอีกห้าหมื่น
อ่าดำห้าหมื่น
ออกรอบเดียวกำไรเลยแหละ เออเย่เย่ เย่ชก
มาตอนปะ
กระเป๋าแปดเจ็ดสี่ครับ แปดเจ็ดสี่ครับลุง
อ่าห้าหมื่น
ขอบคุณครับ
ไปไหนดิมึงขับดิกูไม่รู้ไปไหน
เอามาไป
แล้วทำไมมึงอยู่แก๊งนี้อ่ะ
ก็มาเล่นกับพวกพี่เกตนะครับเดือนนึงมาเล่นเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเลยเหรอแล้วได้เล่นยัง
ใช่ ยังนะครับเดี๋ยวจะได้เล่นเร็วๆนี่แหละครับ
กับใครอ่ะ
ตอนนี้เห็นไดมอนเฮดมีปัญหากับ อาร์ อาร์ ครับ
เอาดี
ใช่ครับ